สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสุกิน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีคำศัพท์เป็นเดือนทั้ง 12 เดือนมาบอกกันนะครับ เดือนแรกนะครับ January January เดือนมกราคม เดือนที่ 2 นะครับ February February เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 3 นะครับ March มีนาคม March เดือนที่ 4 April April เมษายน เดือนที่ 5 May May พฤษภาคม เดือนที่ 6 June June มิถุนายน เดือนที่ 7 July July เดือนกรกฎาคม เดือนที่ 8 August August สิงหาคม เดือนที่ 9 September September เดือนกันยายน เดือนที่ 10 October October เดือนตุลาคม เดือนที่ 11 November November เดือนพฤศจิกายน และเดือนที่ 12 December December เดือนธันวาคม สำหรับวันนี้ช่องสุปกิน Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ